สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ 21 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเบิร์นลีย์ครับเปิดบ้านถล่มแบล็คเบิร์นไป 3-0 ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากแอชลีย์บาร์นเหมาไป 2 อีก 1 ลูกมาจากอานาซาลูลี นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นเบิร์นลีย์เก็บไป 41 คะแนน อันดับ 2 เชฟยูมี 38 อันดับ 3 แบล็คเบิร์น 36 อันดับ 4 วัตฟอร์ด 33 อันดับ 5 นอริชซิตี้มี 32 อันดับ 6 ถึงอันดับที่ 9 ครับมีมิลวอล ควีนส์ปาร์ค โซนซี เพรสตันเก็บไปทีมละ 31 แล้วก็โซนท้ายตารางอันดับที่ 22 เป็นวีแกนมี 23 อันดับที่ 23 แบล็กพูลมี 22 แล้วก็อันดับที่ 24 บ๊วยครับเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่มี 19 คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดส่วนใหญ่จะยิงเท่ากันที่ 9 ประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นเจอรี่เยส เจโรดิเกส อิลิแมน เอนเดีย เบนดีแอส โอลี่ แม็กเบอร์นี แล้วเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ ก็จะมีการเบรกบอลโลกไปแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็กลับมาเตะนัดตกค้างครับวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม ซันเดอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับมิลวอลนะฮะ เป็นเกมตกค้างนัดที่ 21 แล้วก็นัดถัดไปครับเกมนัดที่ 22 วันเสาร์ที่ 10 ธันวาก็จะมีแบล็คเบิร์นเปิดบ้านเจอกับเพรสตัน แบล็กพูลเจอเบอร์มิงแฮม มิดเดิลสโบรพบลูตันทาวน์ มิลวอลเจอกับวีแกน เรดดิ้งเจอโคเวนทรี ลอตเทอร์แฮมพบบริสตอลซิตี้ เชฟยูเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ สโต๊กเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟ แล้วก็สวอนซีจะพบกับนอริชซิตี้วันอาทิตย์ที่ 11 ธันวามีควีนส์ปาร์คเจอกับเบิร์นลีย์แล้วก็วัตฟอร์ดเจอกับฮัลซิตี้ฮะ ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ 13 ธันวาซันเดอร์แลนด์ก็จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน